เจอของอะไรในบ้านก็หยิบมารีวิว นี่คือคำโปรยของช่องช่องหนึ่งครับ ที่ทำในหน้า TikTok คนคนนี้นะครับ คือคุณโอนะครับผมเป็นลูกศิษย์โค้ชบีเองครับ เดิมทีคุณโอเนี่ยก็ขายของอยู่บน TikTok อยู่แล้วครับ ขายเสื้อผ้าคนอ้วนแล้วช่องของคุณโอก็ขายดีมากๆเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับ คุณโอแตกลายช่องทางหารายได้เพิ่มครับ ด้วยการทำในหน้า TikTok เสริมครับ และคุณโอก็ทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ คุณโอนั้นเนี่ยเริ่มมาสร้างช่องใหม่นะครับ แล้วเปิดช่องนี้ให้เป็นการหารายได้จากในหน้า TikTok แบบตรงมาตรงไปเลยครับ และโปรยคำหัวที่ว่าเจออะไรในบ้านก็หยิบมารีวิว แล้วคุณโอก็รีวิวทุกอย่างครับที่เป็นของใช้ในบ้านที่คุณโอทำนะครับ และก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะครับโค้ชบีชื่นชมมากเลยนะครับ ถ้าใครนะครับอยากรู้ว่าคุณโอช่องอะไร และมีแนวทางในการทำคลิปอย่างไรเนี่ยลองตามช่องคุณโอได้ จุดเด่นของช่องนี้ก็คือไม่สนใจผู้ติดตามครับ ผู้ติดตามคุณโอหลักร้อยนะครับ400 กว่าเท่านั้นเองนะครับในขณะที่โค้ชบีอัดคลิปนี้อยู่นะครับแต่คุณโอสามารถสร้างรายได้หลักหลายหลายหมื่นได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับคุณลองไปถามเทคนิคกับคุณโอได้เลยนะครับคุณโอนั้นเนี่ยมาเรียนกับโค้ชบีตั้งแต่ตอนที่โค้ชบีเปิดคอร์ส TikTok ใหม่ๆเลยนะครับและคุณโอก็ได้เอาความรู้บวกกับประสบการณ์ของคุณโอเองเนี่ยสร้างช่องและพัฒนาช่องที่เขาขายเสื้อผ้าสำหรับสาวอวบสาว plus size เนี่ยได้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามทีเดียวนะครับถ้าคุณอยากเป็นแบบคุณโอนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณเริ่มต้นจากหนังสือเล่มนี้เลยนะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTokshop ฉบับทำได้จริงไม่มโน เป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนขึ้นมาเองกับมือเลยนะครับเป็นหนังสือที่โค้ชบีรวบรวมประสบการณ์ในการสอนลูกศิษย์มากกว่า 5,000 คนนะครับเอาความรู้ตรงนั้นแหละครับสกัดออกมาเป็น key สำคัญของหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่อยากหารายได้เสริมจาก TikTok แต่ไม่รู้จะทำยังไง คนที่อยากติดตะกร้าแต่ทำไม่เป็น คนที่ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันแต่อยากเป็นนายหน้า TikTok ทำได้ไหมทำได้ถ้าทำตามหนังสือเล่มนี้ สอนละเอียดจับมือทำกดปุ่มตามมีปุ่มวงให้คุณเห็นเลยว่าคุณต้องกดปุ่มไหนอย่างไรนะครับเป็นหนังสือที่สอนให้คุณติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปเป็นมีประตูหาเงินจาก TikTok นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับการันตีด้วยยอดขายสูงสุดทั้งในโลกออฟไลน์และในโลกออนไลน์ ในโลกออฟไลน์เองติดอันดับ 1 มา 4 เดือนแล้วนะครับในการเป็นหนังสือ best seller หมวดบริหารของสำนักพิมพ์ C1 และสำหรับในโลกออนไลน์ก็ติดอันดับ 1 ยอดขายสูงสุดในหมวดหนังสือเรียนของ TikTok ยอดขายของโค้ชบีเนี่ยขายไปแล้วกว่า 20,000 เล่มใน TikTok นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะเรียนหรือจะอ่านหนังสือของโค้ชคุณก็ควรจะอ่านหนังสือของโค้ชที่มียอดขายสูงสุดใน TikTok ด้วยเช่นกัน แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตคุณได้แน่นอนครับ ถ้าสนใจนะครับกดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ที่ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์